สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยผมพอดีผมไปบังเอิญค้นค้นพบกับแบบกับบั๊กบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับ skill ของพาราเขียว Pr แล้วก็ หุ่นยนต์ที่มันรวมร่างกันได้นะครับ monster อะไรก็ได้ที่มันรวมร่างกันได้ ก็อย่างแรกเลยก็คือตรงนี้นะครับ เราต้องทำให้พาราเขียวเรืองแสงโดยการใช้ skill และฆ่าศัตรูใน turn นั้นให้ได้ จากนั้นเนี่ยคือเคล็ดลับที่ผม bug ที่ผมเจอก็คือลูกแก้วเนี่ยวิธีทำให้ลูกแก้วมันหายนะครับ คือพอพาราพาราเขียวเรืองแสงปุ๊บให้เรากดรวมร่างนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยลูกแก้วมันหายไปแล้วครับ อ่างั้นเดี๋ยวผมลองทดสอบ skill ให้ดูนะครับ ก็คือโดยการใช้ skill Active Skill โดยการยิงนะครับปึ๊บ ก็คือถ้าเกิดมีมีลูกแก้วเนี่ยเราจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับ จากนั้นเนี่ยอ่าเราก็จัดการเทเลย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอเทเลยนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องมานั่งพะวงเรื่องลูกแก้วแล้วครับ คือด่านนี้ที่ผมใช้ทดสอบคือด่าน Master นะครับ ก็ ผมลองใช้กับ จี เอ็ม แล้ว Grandmaster ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android นะครับ บั๊กนี้ test มาหมดแล้ว ก็หวังว่าคลิปนี้จะ คนที่เก็บ achievement ของอ่าเป็ดเขียวนะครับ มันน่าจะทำให้เก็บง่ายขึ้นนะครับ เพราะปกติมันจะยากมาก โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ